วันนี้ค่ะ เราจะคุยเล่น ๆ ถึงปัญหาที่เราพบบ่อยในการพูดภาษาอังกฤษค่ะ ครูมั่นใจว่าใน 5 คำที่ครูฮ้วงจะพูดนะคะ หลาย ๆ ท่านยังออกเสียงผิดอยู่อย่างแน่นอนเลยนะคะ เราอย่าเพิ่ง panic แล้วก็ตกใจมองว่าการพูดภาษาอังกฤษจะต้องสำเนียงเป๊ะโอ้โห ลิ้นขมวดเหมือนฝรั่ง ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคำออกเสียง accent กี่พยางค์เราควรจะศึกษาเอาไว้นิดนึง เรามาดูคำแรกกันค่ะคำนี้ค่ะ หลาย ๆ ครั้งเลยนะ ครูฮ้วงได้ยินลูกศิษย์มักจะออกเสียงคำนี้ว่า family สามพยางค์แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะคำนี้ออกเสียงสองพยางค์ค่ะ คือ family family เราลองไปดูการใช้คำว่า family ตามสถานการณ์ต่างๆ ลองดูนะคะ
It's beautiful.
You've heard me say that you never turn your back on family.
ต่อมาค่ะคำที่สองนะคะที่พบบ่อยๆเลย นั่นก็คือคำว่า นี่ค่ะ ปกติแล้วนะคะ ครูฮ้วงจะได้ยินลูกศิษย์อะค่ะ มีการพูดคำนี้ว่า vegetable คือ 4 พยางค์ใช่ไหมคะ ผิดค่ะคำนี้ออกเสียง 3 พยางค์ว่า vegetable vegetable เราลองมาดูสถานการณ์ที่ใช้คำว่า vegetable
Hey everyone, Liz Weiss with Liz's Healthy Table. I got a reader question today, and the question was, how do I make
Vegetable.
vegetables more appealing to my teenager?
ต่อมาค่ะคำที่ 3 คำนี้ค่ะ นักเรียนหลาย ๆ คนออกเสียงว่า interesting interesting สี่พยางค์ใช่ไหมคะ แต่ผิดค่ะคำนี้นะคะ ออกเสียงเพียงแค่ 3 พยางค์ค่ะ ออกเสียงว่า interesting interesting ลองดูสถานการณ์ที่ใช้คำว่า interesting กันดูนะคะ
I've collected a few of them together into one video. So this is 5 interesting,
Interesting.
interesting things.
ลองออกเสียงดูนะคะ ต่อมาค่ะคำนี้ค่ะคำนี้นะคะหลาย ๆ ท่านยังออกเสียงว่า comfortable comfortable สี่พยางค์ใช่ไหมคะ ผิดค่ะคำนี้เนี่ยนะคะออกเสียงเพียงแค่ 3 พยางค์ค่ะ comfortable comfortable ที่แปลว่าสะดวกสบายนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ
Our love was comfortable and so broken.
และคำที่ 5 ค่ะคำสุดท้ายนะคะ chocolate การออกเสียงว่า chocolate 3พยางค์เนี่ยผิดนะคะ เราออกเสียง 2 พยางค์ค่ะ ว่า chocolate chocolate เราลองมาดูตัวอย่างการใช้นะคะ
Do you dream in chocolate?
5 คำง่ายๆค่ะ ของการออกเสียงให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ ฝึกพูดภาษาอังกฤษ รับรองในการพูดภาษาอังกฤษลื่นไหลอย่างแน่นอนค่ะ